โปรแกรม Ulthera Prime แตกต่างจากโปรแกรม Ulthera เดิมอย่างไรนะคะ ต้องเกริ่นให้ฟังก่อนนะคะ โปรแกรม Ulthera เดิมเนี่ยเขาจะมีความหนืดเครื่อง มีความช้า มี processor ที่เก่ากว่านะคะสำหรับตัวโปรแกรม Ulthera Prime เนี่ยจะถูกพัฒนาให้มี processor ที่ไวขึ้นนะคะ เหมือนเราอัปเดต iOS นะคะ เหมือนเราพัฒนาตัว iPhone ของเราขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีความประมวลผลนะคะที่ไวกว่า และความไวกว่าตรงนี้เนี่ยให้ความสำคัญอย่างไรนะคะหนึ่งเลยก็คือคนไข้เนี่ยเจ็บน้อยลงค่ะ อย่างบางท่านนะคะที่เป็นคนไข้ที่อาจจะ sensitive ในเรื่องของความเจ็บนะคะ หรือว่าผิวคนไข้เนี่ยบางมากๆ ตัวโปรแกรม Ulthera Prime เนี่ยก็จะช่วยเข้ามาแก้ไขปัญหาในจุดนี้ค่ะ ช่วยให้คนไข้เบาเจ็บลงนะคะ หรือว่าสามารถยิงจำนวนช็อตหรือว่าจำนวนลายต่อครั้งเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราสามารถทนต่อความเจ็บได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับข้อดีประการที่สองนะคะนั่นคือหน้าจอแสดงผลค่ะ อย่างใครนะคะที่เคยมีการทำศัลยกรรมนะคะ มีการฝังเพจวางน็อตหรืออะไรมาก่อนหน้านี้บางตำแหน่งนะคะ ตัวโปรแกรม Ulthera Prime นะคะ เขาจะสามารถเห็นความละเอียดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์ที่คนไข้เคยฉีดมาก่อน สารในกลุ่มกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน หรือบางท่านนะคะ อย่างที่บอกไปทำศัลยกรรมมา เราก็จะเห็นน็อตเห็นหมุดชัดเจนขึ้น ซึ่งถามว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะคะ แพทย์ที่ทำการรักษานะคะ ก็จะสามารถเลือกทำการรักษาได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ตรงจุดมากยิ่งขึ้น ทำให้ผลลัพธ์ภายหลังการรักษาของคนไข้เนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ